กระบะเกียร์ออโต้ราคาถูกที่สุดนะครับ สภาพดีๆ สวยๆ เกรด A นะครับ เป้จัดมาให้แล้ววันนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ใครหากระบะใช้งานเกียร์ออโต้ขับได้ทั้งบ้านทั้งหญิงทั้งชายนะครับ จะให้แฟนขับได้หมดเลย หรือให้ลูกให้หลานก็ขับได้ เพราะคันนี้เป็นกระบะยกสูง Prerunner เกียร์ออโต้นะครับ สภาพสวยๆ เดิมๆ รถสวยๆ ใหม่ๆ เลยนะครับ รถคันนี้มีการเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาด ราคาถูกราคาดีไม่ถึง 400,000 บาทนะครับ ใครหาอยู่นะ รีบหยิบมือถือนะครับ แล้วโทรหาเป้นะครับ ตอนนี้จองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับ พร้อมโปรแถมด้วยนะครับ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ 1 ปี 20,000 โลนะพร้อมศูนย์นะครับ เบอร์ส่วนตัวโดยตรงนะครับของเป้นะ 094 789 4848 นะครับ ติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ ออกง่ายอนุมัติไวได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดนะครับ ผมไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับ เรียกได้ว่ามีโปรคุ้มๆให้สำหรับเดือนนี้นะครับ เดือนกุมภาวาเลนไทน์ใกล้มาถึงแล้วนะครับ ซื้อให้คนรักนะครับ ซื้อให้คนที่ต้องการใช้รถเนาะ ให้คนที่ใช้ที่บ้านนะครับ ให้พ่อให้แม่ก็ได้นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ คันนี้ขอรายได้นะครับ 17,000 18,000 ขึ้นไปออกได้แน่นอนนะครับ ชัวร์ๆนะ 17,000 18,000 ขึ้นไปออกได้นะครับ เบอร์ก็ด้านล่างขวามือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าความคุ้มค่าลูกค้าจะได้ไปคันนี้คุ้มแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ รถสวยสภาพน่าใช้นะครับ สวยๆ คุ้มๆ แบบนี้เป้ไม่อยากให้พลาดนะครับ รถคันนี้เป็นตัว Revo 2.4 นะครับ Prerunner ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ สภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับ สภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับ smart cab นะครับ smart cab นะครับเกียร์ออโต้นะ ผมบอกเลยนะครับ รถสวยแบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับ สีสันผิวพรรณรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ ไฟหน้า multi-reflector กระจังหน้าเป็นสีดำ piano black นะ รถสวยสภาพเดิมไฟหน้า multi นะครับ ไฟตัดหมอกกรอบซ้ายขวาเนี่ยเดิมๆสภาพใหม่กริบเลยนะ และก็ยางใหม่กริบเลยเหมือนกันยางก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ ยางกระบะจะรู้ว่านะครับประมาณ 16,000 17,000นะครับมือหนึ่งนะเนี่ยครับเปลี่ยนมาแล้วลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่ ไม่ต้องไปเอาตังค์ไปซื้อยางนะครับ นี่เรียกว่าเปลี่ยนมาให้แล้วตั้งศูนย์ของเราเรียบร้อยนะครับ ถึกถึกทนทนแม็กนี้โคตรทนนะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางดอกหนาเป็นนิ้วซุ้มล้อต่างๆ โครงสร้างสภาพเดิมสวยนะครับ ราคาดีนะครับ 379,000 นะครับ ถ้าฟรีดาวน์เนี่ยประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ 7,000 กว่านะครับ 7,000 กว่าแน่นอนนะ คันนี้ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ รถสวยเกรด A แบบนี้ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าขายทุกกรณีนะครับ มากระจกด้านหน้าสภาพเดิมๆ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ติดฟิล์มกรองแสงมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกมองข้างเป็นตัวกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้านะครับ เป็นโครเมียมสวยๆงามๆมีไฟเลี้ยวตัวมาให้พร้อมนะครับ ของแท้ทั้งคัน สภาพเดิมทั้งคันนะครับ สีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ หูจับโครเมียมนะ แล้วก็กระจกเนี่ยก็เป็นของ Toyota นี่ครับ สภาพเดิมๆนะ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ เบาะนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้เบาะผ้านะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ เป็นเบาะหนังนะ ด้านหลังเบาะหนังนะครับเสาบี้สภาพเดิมนะครับ นี่เห็นไหม หัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไข ไม่มีขยับแสดงว่าคันนี้ฝาเดิมแท้จากศูนย์เลยนะ ถ้าเจอแกะไขขยับไม่ควรซื้อนะครับเดิมเดิมเห็นไหมครับ รถเกรด A นะครับ เป้คัดมาให้แล้วนี่ครับ เดิมๆแบบนี้นะครับตรวจเช็คให้หมดทุกจุดนะครับ ทุกโครงสร้างนะ ดูให้หมดเลยนะครับ สบายใจได้นะครับ ไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถนะครับ เป้เป็นฝ่ายตรวจสอบให้แล้วนะครับ เป็นด่านแรกเลยนะนี่ครับ เดิมทุกเม็ดชัดทุกจุดนะครับ แบบนี้เคลียร์นะครับ บอกเลยเคลียร์นะครับ แบบนี้ซื้อได้นะครับ ซื้อได้แน่นอนนะครับ มา แอร์แบ็กถุงลมนิรภัยก็มีให้ครบซ้ายและขวานะครับ มีให้ครบนะครับ สภาพสวยเดิมแอร์แบ็กสามารถ on off ตรงนี้ได้นะครับ on off ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะผ้าเนาะไม่ซับความร้อนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าจอดตากแดดนะครับ ไม่ร้อนนะ ขึ้นไปนั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับ สภาพกิ๊บๆแบบนี้นะครับ สนใจนะครับ add ไลน์ดีทักมาหาไปได้นะครับตะเข็บกระบะด้าน2เนาะนี่กระบะกระดองท้ายนะครับ นี่ครับ ดูได้เลยนะครับ ชัดๆแบบนี้ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูหน่อยนะครับ นี่สปอตเม็ดอาร์คนะครับ ชัดทุกเม็ดคมทุกจุดนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ รถเดิมนะครับ รถเดิมนะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ Prerunner นะครับ เครื่อง 2,400 ซีซีนะครับ smart cab เกียร์ออโต้นะครับ กันชนท้ายนะครับ เดิมๆ สวยๆ งามๆ นะครับกันชนท้ายเนี่ยตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ ท้ายเดิม แม็กไลเนอร์ของแท้ของเดิมเช่นกันนะครับ มานี่ครับ ของแท้ของเดิมนะครับ ของแท้ของเดิมตะเข็บรอยต่อโครงสร้างนะครับ สภาพเดิม CRCL อยู่ครบนะครับ ตะเข็บเดิมซ้ายเดิมนะครับ CRCL อยู่ครบนะครับ ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับหนึบๆแน่นๆนะครับลูกหมากเดิมแท้นะแบบนี้นะครับ ดูได้เลยนะครับ เป้กล้าให้ตรวจทุกจุดเลยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจนะ ไปเอาช่างมาตรวจได้นะครับ แต่บอกเลยไม่ต้องห่วงครับ เราขายรถนะครับ เราขายมาเนี่ยดูเลยครับ จอดเรียงเป็นตับนะรถ400 คันนะครับ กระบะนะครับนู่นก็แคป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 หมดเลยนะครับ เราเอารถเข้ามาทุกคันนะครับ ไม่ได้มาตรฐานเราไม่ซื้อเข้าอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้เกรด A นะครับ ไม่ซื้อเข้าลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ ผมห่วงอย่างเดียวนะครับ ห่วงเครดิตลูกค้าไปไม่ได้ รายได้ไม่พอนะครับ แค่นั้นแหละครับ ติดตรงนี้แหละ ที่ออกรถกันไม่ได้ ติดกันตรงนี้นะครับ บางคนรายได้17,000 18,000นะครับ ไปเอากระบะตัวราคา 6-7 แสน ผมบอกเลยไม่ผ่านนะครับพี่ ถ้าพี่ไม่มีดาวช่วยนะ ผมบอกเลยยากนะครับ อย่างคันนี้นะครับ ราคา 379,000 นะครับถามว่าผ่อนเนี่ยก็ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทใช่ไหม 15,000 นะครับก็คือเบียดแล้วนะครับก็ต้องแบบ 17,000 18,000 เนี่ยสบายสบายชิวๆนะครับ ต้องประมาณ 17,000 18,000 นะครับ 16,000 ได้ไหมได้นะครับแต่ก็สูสีนะครับผ่านไม่ผ่านนะครับเพราะผมบอกเลยว่าผมคุยตามความจริงเนาะรถนะครับราคาเท่านี้รายได้2เท่าของค่างวดนะครับถึงจะออกได้นะครับ นะครับมาดูกันต่อบอดี้โครงสร้างสภาพเดิมเฟรมชัดซีนะครับนี่ชัดเดิมโครสนะครับชัดทุกจุดทุกเม็ดแบบนี้ สวยเดิมนะครับ สวยเดิมนะครับ ด้านในสภาพกิฟนะครับด้านในสภาพกิฟนะครับ ตะเข็บรอยต่อนะครับ หุ้มหนังอย่างดีนะครับ รับสายวางสายได้สั่งงานด้วยเสียงได้ตัวพวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ด้วยครบนะครับ ครบนะครับ แล้วก็สตาร์ทดูนะครับสตาร์ทดูนะครับ ไมล์คันนี้ 230,000 โลนะครับไมล์ 239,000 โลนะครับ จอ FM AM มีให้ครบนะครับ บลูทูธก็มีให้พร้อมนะใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ AUX USB นะครับต่อได้เลยนะครับชาร์จได้ต่อพวกบลูทูธต่อเสียงตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครบนะครับแอร์เย็นฉ่ำไปได้อนาล็อกนะครับปรับระดับแรงได้เลยเนี่ย ได้หมดนะครับย้ำว่ารถใช้งานได้ปกติขับได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกติขับได้ปกตินะ เกียร์นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้งานได้ปกติเลยเกียร์เป็นแบบ single shift นะครับออโต้มีโหมด manual ด้วยนะครับโหมด manual จะมีเป็น6 speed แบบนี้นะครับนี่เลือกดูเลยนี่5 6เห็นไหมครับ6 5 4 3 2 1เห็นไหมครับแล้วก็มาเป็นเกียร์ D ออโต้ก็ได้นะครับเกียร์มีให้ทั้งเกียร์ออโต้และ manual ในโหมดของเขานะครับส่วนโหมดการขี่มีทั้งโหมดประหยัดน้ำมันและก็โหมด power มีให้เลือกนะครับจะโหมดแรงๆก็ได้หรือจะโหมดประหยัดน้ำมันก็ได้ครบเหมือนกัน ป้ายเบอร์ศูนย์อยู่ครบ นี่ครับมีการเปลี่ยนน้ำมัน power น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมัน power เปลี่ยนมาครบหมดแล้วนะครับคือไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับลูกค้าไปใช้งานได้เลยยาวๆนะครับ และใช้ทนๆแบบนี้ใช้ยาวๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเป้พาไปดูต่อห้องเครื่องเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ไปดูกันที่ห้องเครื่องนะครับ พร้อมโปรดีๆนะครับ จะหมดโปรแล้วนะครับรีบหยิบมือถือแล้วรีบโทรหาเป้ไม่งั้นหมดโปรคันนี้นะครับติดจองแน่นอน Revo 2.4 นะครับตัวนี้นะครับ สภาพเดิมนะครับ150แรงม้านะครับ torque ดีสภาพดีนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะ Revo คันนี้นะครับสภาพเดิมสภาพสวยใสนะครับคานงคานหน้านะครับ LR อยู่ครบนะครับ LR อยู่ครบนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบแบบนี้นะครับ ปี 19 เดือนมกรานะครับสติ๊กเกอร์แผ่นเพจอยู่ครบซีลเดิมสภาพเดิมนะครับฝาเดิมนะฝาเดิมพรมกัน พรมกันความร้อนนะครับก็อยู่ปกติสภาพสวยสมบูรณ์เดี๋ยวเอาไปแล้วสปาอีกหนึ่งรอบนะเพราะรถยังไม่เรียบร้อยถึง 100% นะแต่บอกเลยไม่ต้องห่วงครับวันรับรถลูกค้าครับเป้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับเช็คอีก2รอบไม่ใช่รอบเดียวเช็คอีก2รอบด้วยนะครับมันจะเป็นช่วงล่างระบบไฟของเหลวทุกอย่างเรา QC ให้หมดตรวจให้หมดนะครับลูกค้าได้รถไปใช้เหมือนเริ่มต้นใหม่จากเรานะครับคุ้มๆแถวยาวมีบริการฉุกเฉินแถมให้ด้วยฟรี1ปีและที่สำคัญนะครับหลังการขายนะครับรถมีปัญหาอะไรก็เราก็ซ่อมให้นะครับฟรีทุกการด้วยนะครับเราดูแลให้นะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับสนใจคันนี้ รีบหยิบมือถือขึ้นมาแล้วโทรหาเป้ได้เลยนะครับ คันนี้นะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับรถคันนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับ Revo Smart Cab ยกสูงเพียเนอร์เกียร์ออโต้นะครับสนใจคันนี้ยังไงติดต่อมาได้ 379,000 ถูกสุดคุ้มสุดแล้วนะครับรีบทักรีบโทรหานะครับขอไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรนะครับถ้าติดต้องหาคนอื่นมาออกแทนนะผมบอกเลยหรือซื้อเงินสดจบๆเลยนะครับติดต่อมาได้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดกระบะสวยๆ smart cab ยกสูงเกียร์ออโต้ B19 นะครับโปรดีๆคุ้มๆเป้มีให้นะครับแถมน้ำมันเต็มถังหรือจะเอาบัคคันเกียร์เลือกเอาแบบไหนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมทักมาโทรมานะครับ